ก็สีก็เป็นคนอย่างนี้นี่ครับแล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดจนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจนแล้วพักดีสวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จีบกิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเนิยนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรแหละนะรอบนี้เขาก็มาอ้างในหลวงบอกว่าจะมารับใช้เบื้องยุคคนละบาทที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับกลับมากราบพระบาทระวังผมไปอยู่17ปีพี่น้องถูกขโมยความสุขไปหมดพร้อมกับผมโดนถีบไปอยู่ต่างประเทศ วันนี้กลับมาแล้วกลับมาอยู่กับพี่น้องกลับมาถวายงานรับใช้เบื้องยุโคโรบาดแล้ววันนี้เราก็จะต้องมาทำงานให้บ้านเมืองให้ทุกคนได้มีความสุขให้มีความมีความมากความนอยู่ที่ดีขึ้นเมื่อกี่น้องครับเมื่อ,อ,อก่อนจำได้ไหมเวลาผมไปใสยคนเท่าคนแก่คงจำได้ผมบอกว่าคนอีสานเนี่ย เขาบอกว่า20กว่ามีแห้งมีเวลาบมมีเงิน40กว่ามีเวลาเออมีเงินมีแห้งบมมีเวลา60กว่ามีเวลามีเงินบมมีแห้งแต่วันนี้ผม75มีเงินมีเวลา แต่ยังพ่อมีแห้งอยู่มามาอีสานที่ไรก็ได้แห้งหลายคนอีสานให้กำลังใจก็มีแห้งหลายเพราะฉะนั้นก็ยังต้องรับใช้พี่น้องชาวคนไทยต่อไปครับไม่มีตำแหน่งแต่ก็รับใช้ได้แข็งแรงแข็งแรง เขาบอกว่าผมมีตำแหน่งอะไรผมไปบอกพี่น้องที่อุดรอนว่าผมตั้งตำแหน่งให้ตัวเองว่าสทออรอคืออะไรที่เป็นทุกข์ของประชาชนอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศมันคือความรู้สึกที่ผมจะต้องหาทางแนะนำแก้ไขและผมก็ส่งผ่านไปยังนายกิ้งว่าบ้านเมืองนะ ตรงนี้เป็นปัญหาหน้าเป็นนะฮะแล้วนายกอิงกับทีมงานก็ไปตัดสินใจแก้ปัญหาเองเพียงแต่คอยสะท้อนปัญหาไปเห็นอะไรก็สะท้อนปัญหาหมดทักษิณก็ประสัยก่อนหน้านั้นอุดรธานีคราวนี้ก็มาอุบลตอนไปอุดรธานีทักษิณไม่พูดเรื่องนี้แต่มาที่อุบลน,นะครับทักษิณพูดเรื่องนี้หลังจากที่มีกระแสะข่าวการรัฐประหารหนาหูมาก นะก่อนหน้านั้นทักษิณทำยังไงนะพักของทักษิณยงยุทธศิริพานิย์ได้มีการยืน่นเพื่อที่จะลิดรอนพระราชอำนาจและลิดรอนอํานาจของพบอเหล่าทัพจะให้ลูกตัวเองเป็นคนปลดพบอเหล่าทัพได้เองและแต่งตั้งในพลซึ่งอยู่ภายใต้อานาจของพระหมหากษัตริย์ และสภากลาโหมนะครับต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการถวายสัตว์ปฏิญาณของสามเหล่าทัพต่อมาสามเหล่าทัพนะฮะพอมีข่าวเรื่องของยงยุทธหนาะหูหนาะหูนะหนาหูกับสามเหล่าทัพก็จัดงานเขาเรียกว่าเป็นดนตรีเป็นคอนเสิร์ตถวายให้กับในหลวงนะครับทับบบ ทัพเรือ iemand, ทัาประกาศแล้วก็ตำรวจมีภรรยาของพระเอกประยุทธ์กล่าวรอยงานองคมนตรีไปครบบ่เหเราทับไปครบจากนั้นมาเอ๊ะผมว่ารรรทักษิณท่าทีเปลี่ยนแปลงไป <S <S <ๆ>การเปลี่ยนแปลงของทักษิณแล้วก็มีการกล่าวอ้างเรื่องความจงรักภักดีขึ้นมาหลังจากที่มีกระแสรเรื่องของชั้น14นะครับแล้วก็ ALK ถึงขั้นบอกว่ามากราบพระบาท นะและคิดมานานนะในคำปราศัยของเขานั้นปรากฏว่าตั้มฮะกลุ่มคอปอทอนะก็จะไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อเอาผิดพักเพื่อไทยโดยระบุว่ามีการนำพระมาหากษัตริย์มาเสียงซึ่งขัดประยัดการเลือกตั้งเพราะที่ทักษิณไปที่อุบลราชธานีเนี่ย เป็นการหาเสียงองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนะครับผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจอย่างที่ผมเรียนถ้าว่าลำดับเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์ตึ้งๆได้มาเนี่ยก็สิงก็เป็นคนอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นคนแบบนี้มาโดยตลอดจนกระดานเมื่อไหร่สู้ๆจนกระดานเมื่อไหร่อ่ะจนแล้วพักดีทันดีเลยนะเห็นท่าทีผิดปกติกระแสข่าวการทหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักการทหารทั้งเก่าและใหม่แสดงความไม่พอใจส่วนที่มีอำนาจดำรงตำแหน่งอย่างพลเอกทรงวิทย์หนุ์พักดีและก็ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยทั้งผู้บัญชาการกองทัพไทยยเนี่ยเงียบกริอบผบเหาทั้งหมดเงียบกริบก็แสดงจัดพิธีพระราชพิธีดนตรีถาวายในหลวงอย่างเดียวนะทักษิณก็เลยเปลี่ยนท่าทีนะครับ ก่อนหน้านั้นโอ้โหขนลุกขนลุกนะขนลุกเลยนะ,ยนะะสู้เต็มที่ลุยเต็มที่รัฐธรรมนูญก็จะแก้เนี่ยโทษกรรมก็จะเอานะฮะจะยกเลิกไม่ทหารประกาศกฎีการศึกได้พระบกลาโหมก็จะแก้ให้ลูกตัวเองเมียหน้าสูงสุด ก่อนที่จะมีการทูนเก้าเป็นคนจัดการเองทาเหมือนกับสมัยตัวเองเป็นนายยมตรีแต่งตั้งเสนอชื่อพลเอกชัยสิทธิชินวัตรเป็นผู้มัญชาการกองทัพบกตอนนั้นพลเอกเปรมตินสุรนุนยังคงมีชีวิตอยู่เหมือนกันเลยจนไปที่มาของการออกพรบกลาโหมปี2551ให้อำนาจเหล่านั้นไปอยู่ที่สภากลาโหมก็พยายามมีการแก้ไขเอาประลัด จำนักนายยมตรีเข้ามาเป็นคณะกรรมการสภากรลาหหมด้วยนะครับสิ่งที่ทักษิณทําตอนนี้โดนร้องแน่นอนกลุ่มคอปรอทอประกาศแล้วนะถามว่าผิดไหมอันนี้หุ้นส่วนก็พิจารณาแล้วกันว่ามีการนำพระมหากษัตริย์มาาสงหรือไม่ส่วนที่ทักษิณบอกว่ากลับมารับใช้เบื้องยุคคนละบาท ท่านนี้ไม่ใช่ว่าระเจะอยู่ว่าท่านทราบหรือเปล่านะนะแล้วบอกว่ากลับมากราบประบาทผมก็ไม่เคยได้ยินนะว่าทักษิณเคยเข้าเฝ้าหลังจากที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นไม่เคยได้ข่าวเลยนะไม่เคยได้ข่าวหรือว่าใครได้ข่าวบ้างผมไม่เคยได้ข่าวเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นถ้าเป็นจริงก็คงจะมีการออกข่าวเพราะเราสำนักมานานแล้วจนถึงวันนี้ปีกว่ากวทักษิณกลับมาผมก็ยังไม่เห็นนะ หรือว่าไปกราบพระองค์ไหนหรือเปล่านะฮะซึ่งผมไม่เห็นกราบพระเจ้าจอยู่หัวกราบพระราชินีนะครับผู้มีอํานาจสูงสุดในการปกครองหรือบรมุขของรัฐผมไม่เคยเห็นนะครับสิ่งตั่เนี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแหละแต่เกมการเมืองทำไมเป็นแบบนี้เขาเปลี่ยนท่าทีจงรักภักดีทันทีเพราะอะไรมันกำลังเข้าสู่ d e a โซ z ทุกคนก็รู้ว่ามันเข้าสู่เดซโซนเขาก็ดิ้นอ่ะเขาก็ยอมรับนะ บอกว่าตอนนี้รัฐประหารยุคนี้มันเป็นรัฐประหารซ่อนรูปเขาก็รู้เขาก็รู้เหมือนกันนะว่าอย่าเอาเสือเนี่ยมาคุยกับผมผมกลัวเพราะเขารู้ตัวเองเหมือนกันว่าเขากำลังเปรียบเหมือนกวางที่โดนล้อมไว้สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงผมว่าทักษิณอยู่ในสถกการณนที่ลำบาก นะครับเขาจะพูดแบบไหนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากนะและคําพูดของเขายิ่งมัดตัวเองเขามากขึ้นเรื่อยๆ,ๆบางคนอาจจะเรียกวิธีการของเขาว่าลิงแก้แหนะรหรือกวางที่กําลังหนีออกจากวงล้อมของบรรดาพญาเสือทั้งหลายซึ่งพวกเรารู้กันอยู่แล้วนักวิเคราะห์ประชาชนทั้งหลายโดยส่วนใหญ่ที่มีปัญญาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่รอดแล้วแต่เขาจะหนีอย่างไรและมันจะจบอย่างไร เมื่อไรแค่นั้นเองผมเรียนว่าอืคำมิ่งศูนย์แน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเิอศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครถามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทยและหมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพันย่อมมีหลายอย่างใบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะกเกิดภาคไหนเราก็คือไทยด้วยกัน ớt cứ kèm thê, hay, ôi nó tè mày ồn hê, ôi lại tè yà yong hay đi người, xem xi buồn thừng hai lùng, mái tung tung, yang khung kèm xấu lạc hăng. เป็ไทยเป็นไทยาให้ไทยมาพบนำเสรีภาพในความเหลื่อมล้ำย่อมขอคันเนืดอจากใจจากใจที่ขาเป็นศัตรูขอรับชั้นจงจำไว้เอิดผู้พลานั่นคือมารแผ่นดินไทยศรัทธาามีรักสามัคคีกัน บนพื้นใจรลงนั่นคือความหมายรงตรงยังคงเป็นเสาหลักพันให้ไทยเป็นไทย่าให้ไทยมาอบคถัเสรีภาพใท้ตาเหลือมล้ำย่อมขอกำเนิดจากใจจากใจที่กล้าเป็นศัตรูขอรับฉัน้นจงจำให้เธิดุกถูก์ ก้าวให้ทันโลก